สปีดโตบอเนียนประเดนะครับ มันเป็นไปออนไป แต่ต้องลุ้นกันไปนะครับ มากหน่อยโปรดติดตามเลข40คือเกิบ วันติดลางๆ ทิศทางดีนะครับ การว่างหางถือว่า ถึงจะมีควันนะครับ แต่หางเบา ควันติดแต่หางเบาเลยนะครับลุ้นกันต่อ ลุ้นที่ระดับนะครับความเบาสุดยอดเลยเด้อแต่เบื้องระดับ ทิศทางดีนะครับทิศทางดีอยู่
บั้งนี้จะจุดนะคะ
วันติดโปรยปลาย
ต่อไป บั้งไฟบั้งนี้ฐานสองจะจุดนะคะแต่สาสังจะตัดมาดูฐานแรกก่อนนะจะเอาบั้งไฟขึ้นนะคะ
วันติดนะครับโปรยปลาย ตอนนี้ควันเริ่มดับ เบิ้งไปเห็นทันเด้อบอต่ำเด้อทันเด้อ หางเบาดี เบิ้งคักคัก เกินต่อในไล่ การวางหางถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย เบากับมันเบาเบาครับ กลางขาวเป็นโรคหัวใจนะครับ เบิ่งไปนะครับแต่ความเบาเห็นนะครับเบาดีนะครับ แนมไปกันนิ้วขาวหัวใจอีกคือเก่าอยู่ เบาครับเบาท่าน ให้ความสนใจนำ หัวด้านขวาหางด้านซ้าย โยกพลิกฟ้าขวาด้านซ้ายด้านขวา เหลี่ยมพระภาพน้ำท่านพี่น้องแม่เต้แนมเพิ่งได้ท่านเด้อ กลางขาวนะครับ กลางขาว เบิ่งเลยนะมันจะมีเหลือบๆอยู่นะครับนี่เบิ่งน้ำไม่หลอดได้นี่ เดี๋ยวมันจะไปหาขาวแจ้งนะครับมันจะเข้าไปหาขาวแจ้งที่จุกกลางน้ำเงินนะท่านเด้อเบิ่งไว้นะครับเบิ่งไปเบิ่งไป เดี๋ยวจะบอกนะครับ เบิ่งขาวแจ้งเดลอดบอกนะครับนี่ นั่นเห็นบ่เหลี่ยมแพบอยู่ทางขวานะครับนั่นละหางนะครับ นั่นกลางไอ้ขวาขาวแจ้งนะครับเบิ่งดีๆนั่น เบาบ่ท่านเบานะครับนั่น210คะแนนแล้ว ให้ความใจนะครับ อีก3-4ว่ามันจะออกมาหาเมฆเข้าตอนนี้เขาช่องน้ำเงินนะครับ เอาช่องน้ำเงิน ก็บอกแล้วว่าความเบาถือว่าสุดยอดนะครับเหลี่ยมพระภาพอยู่ในกลางช่องน้ำเงินท่าน เบิ่งดีๆนะครับ เบาดีครับเบาดีนั่นเรียกพระบ้านพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ
กำลังจะต่อขึ้นฐานนะคะ
เปิดโตเขาขาวแจ้ง
นี่ค่ะ
นั่นเรียมพับนะตอนนี้เริ่มกระทบแล้วนะครับนี่กระทบเท่าๆนะครับ
กำลังจะช่วยเอาบั้งไฟขึ้น
นะเบิ้งขาวๆแจ้งๆไหนมาเรียมอยู่ขวาขาวๆแจ้งๆได้เบิ้งเลยนะครับ เบาดีเบาดี ให้ความสนใจด้วย ออกซ้ายดีตลอดนะครับ เคลื่อนตัวในเท่าๆมีกลุ่มเหลืองๆนะครับหางเคลื่อนตัวเข้าไปแล้วจะมีขาวเป็นขีดนะครับรองรับ อีกประมาณหนึ่งว่าจะเคลื่อนตัวเข้าไปขาวเป็นขีดนะครับฟังคะแนนไปนั่นด้วยทันเด้อ280พันไป เบิ่งนะครับ เบิ่งให้มันเห็นมันจังสบายใจนะครับนั่น จะมีช่องหนึ่งเงินเป็นทางหน่อยๆนะครับหางอีกหนึ่งว่าจะเคลื่อนตัวเข้าไปกระทบ เคลื่อนตัวเข้าไป ก็มาหากลุ่มเท้าหนานะครับ เบิ่งให้มันเห็น300พันไป เห็นว่าได้ นี่การเท่าเนี่ยเห็นปะ ครับเพราะว่ามันอยากลมๆจักหน่อยนะครับ
เดี๋ยวจะบังบั้งไฟ
หรือแต่เท่าเราจะมีขีดขาวๆหน่อยๆนะครับ
มันยังบังนี่อีกบังหนึ่งบั้งไฟล้านบ่
ขาวๆหน่อยๆนะครับนั่น แจ้ง
โอกาสจังซี่บ่ใครมีมาได้เด้
แม่น ทำไมมันเหลือจักบังบั้งไฟ
สะอาดครับสะอาด
จักสะพายบาง
ล้าน
48 สะอาดนะครับ
งามๆก็ได้
นั่นรู้จักแม่เท่ามาแล้วมันจะเป็น ป่าเท่าๆอีกพื้นหนึ่งนะครับ เบิ่งมันจะลงมาหาเขาแจ้งๆเลยนะครับนี่ นั่นเห็นว่าชัดเจนนะครับนั่นเริ่มกระทบขาวแจ้งๆเลยนะครับ
มื้อนี้บั้งไฟหลายพี่น้องเอ้ย
กลางขาวแจ้งนะ
หลายคักมันพี่น้อง
หลุดลงมาเป็นเมฆเท่าเป็นทางนะครับ
บังนี้จะจุดก่อนนะคะแต่สาสางตัดไปชม
นี่
ฐานแรกก่อน
เริ่มจะกระทบ
ควบคู่
นะคะ
นะครับ
ไปทั้งสองฐานเลยพี่น้องครับผม
คู่กันสองฐานเลย
ลงมา
เบิ่งฐานนั่นแหละมาเบิ่งฐานนี้นะพี่น้อง
เติ่ม
ใช่มีสองฐานประชันกันนะคะ
355ชัดเจนครับชัดเจนนะครับ กินกันไม่ลง48
อบต.ภูเงินคะอบต.ภูเงินบั้งไฟเหลืออีกกี่บั้งคะ
ก็เหลือเยอะนะครับ
เหลือเยอะเหรอ
พัฒทีมงาน
อบต.ภูเงินนะคะ
น่าจะเกือบ10 บ้างแล้วครับ
บ่อประเด็นนะครับเป็นบั้งไฟ
ประมาณนั้น
เรียกอบต.
บั้งแรก
ภูเงินนะคะ
ครับผมโอ้เหลือ7-8 บังพี่น้อง
ที่ทางทีมงาน
อีกตั้ง7-8 บั้ง
เพิ่นจัดเสด็จมาจุดถวายแผนนะครับ
ก็เลยรีบๆหน่อยเพราะว่า
สงสัย
ใกล้จะ
เน้น
สาวอีสาน
มืดด้วย
ตัว
จนจะถ่ายไม่จบละค่ะ
เพราะว่าเราจะปิดท้ายด้วยบั้งไฟล้านหนึ่ง
จะโชว์เลข 60 70 นะครับในหม้อประเด็นนี่
บั้งไฟล้านก็คงเป็นทุ่มละมั้ง
เดี๋ยวบั้งไฟล้านนะครับหนึ่งบั้ง
เลข 260 70
เดี๋ยวบั้งไฟล้านนะคะตรง
บั้งไฟล้านข้อ6
นี่เบิ่งให้ด้วย
บั้งไฟล้านของชาวบ้านครับทั้งสามหมู่ครับเพราะว่าเป็นบั้งไฟลงขันครับไม่ใช่
โอ้ทั้งสามหมู่
มอประเด็นนะครับ
บั้งไฟ ส่วนตัวหรืออะไร
สงสัยจะทุ่มครึ่งละมั้งจึงจะจุดบั้งไฟล้าน
เป็นความสามัคคีของชาวบ้านครับแล้วก็
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะอบต.ภูเงินนะค
ทางวัดเราด้วย
มอประเด็จศิลป์
ะ
คือตั้งใจว่าจะมีบั้งไฟล้านอย่างน้อยปีละบั้งนะครับ
อจิรายุนั่นบอก
ครับ
เพื่อสืบสานประเพณี
ครับ
ครับผม
แล้วก็ทางอบตเราก็
จะโชว์เลข 60 70 นี่ละนะครับเพราะว่าเป็นบั้งไฟ
ตั้งงบประมาณ ผ่านสภานะครับ
ครับ
หาเทศนะครับเทศประเพณีปีละบัง
ทุกปี ให้หมู่ละ 20,000 บาทครับ
จ้า
ครับผม
เพื่อสนับสนุนให้สืบสานประเพณี
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงก็ ตั้งใจกันว่าทุกๆต้นเดือนมิถุนายนครับผมของบ้านหนองดุงตั้งแต่
เสร็จแล้วนะคะ
หมูหันเบิดละบ่หมูหันนั่นเหลือจะกองละนั่ง
ขอบคุณมากค่ะอบต.
เบิ่งกันนะมิดน้องมันเหลือบ่ลูกมันเหลือบ่
ภูเงินนะคะเสร็จแล้วนะคะ ฐานนี้เสร็จแล้วจะจุดนะรอฐานนี้ลงจากฐานก่อนนะคะ
เบิดละบ่ เบิดแล้ว มอเผด็จศิลป์นะครับ ครับทางพี่เลี้ยงบอกว่า บั้งไฟบางนี้จะทำการจุดให้พี่น้องออกห่างๆในท่านเด้อบ่แตกได้หลายนะครับ อีกแล้วครับท่าน บ่แตกได้หลายอีกแล้วครับท่านพลอดกับย่านนี้กันด้วย อ่ะ บอแล้วมาบดนะครับรอสัญญาณธง เรียบร้อยนะครับ ยกธงพอ ไม่บ่แม่นสิได้หลายบีดละบ่ <laughs> ธงแดงลงธงเขียวเกิน3 2 1ไป3 2 1ไป ต่อสายถึงบ่เนาะต่อสายดำบ่ได้ดิ ไปเบิ่งไม่นะเอาขาดาวลง
กับสมยา ตัดออกก่อน
ฮะ เดี๋ยวเขาว่าฟิวขาดเขาว่า ขาดาวขาดโอ้ยสภาพมันเป็นแต่เศร้าหมดมันสับอาสับอยู่นี่ โอ้ สภาพมัน <laughs> พอใหญ่แล้วว่าเหล็กลวดสลิงใส่เล่มันต้องมาขาดแล้ว ส่งคือละวานล่ะ ครับมันช็อตเด้เพราะว่ามันช็อตกันได้นั่นมันจังใหม่ ไฟช็อตกันได้นั่นสัญญาณนี้ได้พอเด้อ ส่งสัญญาณด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต่อบอเขา เดี๋ยวก็คัดอ้าวพังเดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็คำถิ่ม
บอกแล้วมันแม่
เดี๋ยวกับบ้านไผบ้านมัน
บอกแล้วมันแม่
เอาบอ เราจะได้ต่อเพิ่นเอ้ยต่อพอ คัดอ้าวเฮ็ดแล้วล่ะบอเบิ่งนะครับ เบิ่งน้ำนะครับเบิ่งน้ำ ผมเป็นห่วงนะครับ ผมนั่นรอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมซื้อรอด ตลอดนะครับ เอาตรงเลยนะครับ3 2 1ไป โอ้ย
ขึ้นสวยงามมาก
มาเฮ็ดพอครับเถอะลูก
ขึ้นสวยงามมากนะคะบั้งไฟบ้างนี้
<laughs> เอ้ย มันนิ่มๆอยู่เด้อท่านเด้อ เบิ่งเด้อว่าไหลซ้ำใด เบรกทำไม เบรกทำไม 240นึงได้ โอ้ ฮะ หัวถลานะครับ